ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ สำนักงานเกษตรประจำสหภาพยุโรปนะคะ จากกรุงบรัสเซลส์เบลเยียม ร่วมมือกับสถานทูต ไทยณกรุงเฮกนะคะ ก็จัดงานแถลงข่าว งานประชาสัมพันธ์งานเทศกาลไทยครั้งที่ 4 นะคะ ที่จะมีที่กรุง amsterdam วันที่ 5 ที่ 6 นะคะ พร้อมกับแถลงข่าวเปิดตัวกาแฟจากโครงการหลวงนะคะ ซึ่งวันนี้มีร้าน Wijs en zonen เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายของเรานะคะ ซึ่ง เป็นที่แรกที่นำกาแฟไทยจากโครงการหลวงเนี่ยมาทำตลาดที่ยุโรป โดยจะมีประเทศฮอลแลนด์เนี่ยเป็นที่แรกในการจำหน่ายนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับงานทั้งสองงาน แล้วก็ ทั้งสำนักงานเกษตร แล้วก็ทั้งสถานทูตเนี่ยเราก็จะทำการประชาสัมพันธ์ ตัวสินค้านี้ไปด้วย วันนี้ก็จะมีการคั่วกาแฟแล้วก็ ให้ลองชิมผลิตภัณฑ์ของเราอะนะคะ วันนี้ค่ะ
แล้วส่งลิงก์ให้นิดนึงนะคะ
De unieke koffie van Thailand, die echt zo'n smaaksensatie is door de mooie nasmaak. Het is echt een koffie waarbij je het idee hebt dat je na een heerlijke maaltijd echt de perfecte afsluiting hebt. Het is een mooie koffie met een mooie crema, ook als cappuccino heel erg lekker. Kortom, het is echt een koffie waar je vrolijk van wordt en denkt aan verre landen, een heerlijk gerecht erbij.
Fruits, vegetables, or coffees or whatever. They were helped all the way through, and when they had their products, the Royal Project would buy those products and find buyers. So they
สวัสดีค่ะ ณ ที่โล่งตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเรียกว่า beursplein นะคะ จะมีการจัดงาน Thailand Festival เป็นครั้งที่ 4 ค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับห้างสรรพสินค้า Bijenkorf หรือที่ลานดัมสแควร์นะคะ ในส่วนของโปรแกรมคร่าวๆนะคะ ในงานนั้นจะมีอะไรอย่างไรบ้าง จะติดตามค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้าไปร่วมงาน Thailand Grand Festival ครั้งที่ 4 หรืองานเทศกาลไทยในประเทศเนเธอร์แลนด์ครั้งที่ 4 นะครับ ขอให้ทุกท่านมาร่วมงานสนุกสนานร่วมกันนะครับ ในปีนี้เราก็มีความเป็นพิเศษมากกว่าหลายปีที่ผ่านมานะครับ ก็เราจะจัดงานให้ ค่อนข้างมีมาตรฐานสูงขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่นการจัดเต็นท์บูธต่างๆ ก็มีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้านะฮะ ก็มีการเช่าบูธนะครับ รับเหมาจัดทำตกแต่งบูธ มีทั้งบูธโครงการหลวง แล้วก็ บูธประชาสัมพันธ์ผักผลไม้ไทยนะครับ แล้วก็มี บูธการท่องเที่ยวไทย การบินไทยนะฮะ ส่วนการแสดงบนเวที แล้วก็ปีนี้เราคัดเลือกคณะ จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์หรือวิทยาลัยนาฏศิลป์กรุงเทพเดิมของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเป็นคณะที่มีความเชี่ยวชาญนะฮะ มีความสามารถทางด้านการแสดงทางด้าน classical ไทย นะครับ แล้วก็ มีประสบการณ์ในการแสดงมาในหลายประเทศนะฮะ เสื้อผ้าอาภรณ์ก็พิถีพิถัน แล้วก็มีคณะของ ชมรมศิลปะนะครับของมูลนิธิไทย ซึ่งก็ เป็นที่ชื่นชอบของคนในฮอลแลนด์แล้วก็ในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็มีความสามารถในด้านการแสดงศิลปะไทยประยุกต์นะฮะ contemporary ต่างๆ ผสมกลบกลืนกันนะครับ แล้วก็ ปีนี้เราก็มีวงโฮเซลมาร่วมด้วยนะครับทั้ง2วัน ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเวทีของเราปีนี้เรา เช่าเวที ของบริษัทที่ จัดทำเวทีคอนเสิร์ตมาตรฐานทั่วยุโรปนะครับมีความสูง จากพื้นดินถึงยอดเนี่ยถึง 6-7 เมตรนะฮะแล้วก็ระบบ ไฟแสงสีเสียงลำโพงก็มาตรฐานก็หวังว่าคงจะ ทำให้ทุกคน entertain ได้นะครับแล้วก็พิธีเปิดของเราในวันที่ 5 เราก็ได้เชิญแขก ที่สำคัญในฮอลแลนด์นะฮะประธานฝ่าย amsterdam ก็คือคาดว่าจะเป็นมิสอีฟปิ้ง รองนายกเทศมนตรี amsterdam ฝ่ายกิจการในเซ็นทรัลเนี่ยนะครับ แล้วก็เราก็เชิญแขกเหรื่อ คณะทูตต่างประเทศทั้งหลาย ศาลโลกนะครับผู้พิพากษาศาลโลกทั้งหมด องค์กรห้ามอาวุธเคมีนะครับ ก็คิดว่าคงจะมีแขกพิเศษมาร่วมเยอะทีเดียวนะฮะพิธีเปิดก็จะมีขบวนแห่ นะครับจากดามสแควร์มานะครับแล้วก็มี งานเลี้ยง หลังการตัดริบบิ้น ซึ่งเราก็พยายามจะทำยกมาตรฐานให้ดูสวยงามแล้วก็เป็นสากลก็หวังว่างานในปีนี้จะเป็นรูปแบบตัวอย่างการจัดงาน สำหรับปีต่อไปแล้วก็คิดว่าถ้ามีข้อติชมยังไงขอให้ทุกท่านเข้ามาช่วยกันดูงานนะครับแล้วก็ให้คอมเมนต์ให้ความเห็นจากเราสำหรับจะได้ปรับปรุงการจัดงานในปีถัดไปครับขอบคุณมากครับ